อาจจะช่วงนี้คุณอาจจะประมาณว่าอาจจะหลงตัวเองหน่อยนะหลงตัวเองเพราะว่าอะไรป่ะมีคนเข้าหาคุณเยอะเจ็ดถ้วยแล้วก็ถ้าไม่ใช่ลักษณะนิสัยแบบนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ กำลังมีความคิดความฝันนะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่โปรเจกต์เต็มหัวเลยนะคะแต่ตอนนี้คุณเป็น Hangman คุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณ หรืออาจจะแอบไปศึกษาเรียนรู้ข้อมูลอะไรต่างๆอยู่ก็ได้ นะคะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกใครเวลาคุณจะทำอะไรคุณจะ เก็บไว้นะคะไม่ค่อยเปิดเผยไม่ค่อยแชร์กลัวคนอื่นจะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยคือถ้าเปรียบเทียบแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ค่อย เป็นคนฉลาดในอีกรูปแบบหนึ่งนะเป็นคนที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เหมือนธาตุอื่นที่เขาอาจจะมีการแบบ เวลาเขาจะทำอะไรเขาอาจจะพูดให้เพื่อนฟังเพื่อนสนิทเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณไม่คุณเป็นคนเก็บนะคุณเป็นคนที่ฉลาดในด้านแบบมีเล่ห์เหลี่ยมมีหัวแบบ จะทำอะไรคุณจะแบบ ค่อยๆทำแอบทำอะไรประมาณเนี้ย มากกว่าโอเคนะคะนี่ก็เป็นดวงโดยรวมของ Energy คนที่เกิดธาตุดินในเดือนมีนานะ Energy คุณจะไปในทิศทางไหนก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแค่ระวังเรื่องเอกสารสัญญาการลงทุน นะคะแต่โชคดีมันก็ไม่มีไพ่เสียมีไพ่เดทอันเดียว ความฉลาดจะทำให้คุณพบกับทางตันหรืออะไรสักอย่าง คุณอาจจะมั่นใจมากเกินไปนะธาตุดินอาจจะมั่นใจในความฉลาดของคุณแต่มันจะมีบางเรื่องบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแบบ ต้องจบลงไปและพบกับการ ไปต่อไม่ได้อะ บางเรื่อง เก้าถ้วยเห็นไหม คุณก็ชิลอะช่วงเนี้ยเดือนมีนาคุณอาจจะชิลชิลคือแบบไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองแล้วก็คิดฝันจินตนาการเนี่ย เจ็ดถ้วยมันก็คือความฝันความจินตนาการการมีตัวเลือกในชีวิตอะไรเงี้ยอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ก็แค่นั่งฝันนอนฝันไปนะคะแฮงแมนยังไม่ลงมือ นะหยุดนิ่งไพ่หยุดนิ่งโอเคนะประมาณนี้นะคะไป อ่ะธาตุน้ำนะคะมาดูธาตุน้ำกันบ้าง ธาตุน้ำเดือนมีนาคุณเป็นยังไงโอ้โห Hermit ขึ้นมาเลย ธาตุน้ำ Hermit
เดี๋ยวบอกว่าจะซื้อข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียว
ธาตุน้ำ Hermit นะคะ Magician ตอนนี้กำลังศึกษาธรรมะอยู่ใช่ไหมนะคะธาตุน้ำ คุณอาจจะหันไปเรียนรู้ศึกษานะคะ หรือว่าทำจิตทำสมาธินะคะ หรือสวดมนต์บ่อยขึ้น หันหน้าเข้าสู่ศาสนามากขึ้นนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะ คุณอาจจะได้ความมีสติปัญญาเพิ่มพูนมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จาก ผู้นำทางจิตวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทางศาสนาของคุณอะ แล้วก็ตัวคุณก็เก่งอยู่แล้วด้วย แต่ว่ายิ่งคุณมาศึกษาทางด้าน ศาสนาคุณก็จะยิ่งทำให้คุณอะ มีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น แก้ปัญหาได้มากขึ้น อะไรประมาณนี้นะ แก้ปัญหาได้ถูกทาง The Chariot คุณอาจจะพักหลังนี้คุณอาจจะเดินทางระยะใกล้ๆ หรือระยะไกลก็ได้ หรือคุณมีความคิดว่าอยากจะ ย้ายถิ่นฐาน อยากจะไปทำงานที่ไกลๆนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ถ้าคุณไม่ชอบเดินทาง คุณจะได้เดินทางนะคะ คุณจะได้เดินทางไกล หรือมีคนเดินทางไกลมาหาคุณ หรือคุณอาจจะดิวกับคนทางไกล เป็นได้หมดนะคะ Chariot เป็นคนต่างชาติ เป็นชาวราศีกรกฎ เป็นคนไทยในต่างแดน เป็นคนในเครื่องแบบได้หมด เป็นคนที่ฉลาด คุณอาจจะดิวกับชาวราศีกัน The World ชัดเจนนะคะ อาจจะดิวกับชาวต่างชาติ คนที่ มีลูกน้องบริวาร เป็นคนใน หน่วยงาน ราชการนะคะเจ็ดถ้วยนะ คุณมีความคิดความฝัน นะหรือ